เข้าที่ระวังไป
โอเค let's go สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ พบกับผมฮาโรเรเดอร์ Clash Gaming อย่าวันนี้มาอยู่กับ
นี่น่ะ
ชื่อชื่อจริง
อืม ชื่อนารุมิ
ชื่อเล่น
ชื่อนานารุมิ
อ่ะ ชื่อเล่นนะ
ชื่อเล่นชื่อในน่า
ชื่อจริง
ชื่อจริงเชออืม
<laughs> เชอเชอหรือเชอ
เชอไม่ใช่
อ๋อเชออ๋อโอเค
เออชื่อเชออืม
เชออ๋อโอเคได้ได้ได้ วันนี้มาทำอะไรกันอะ
ทำอะไรอะคุณคอมาทำไมนะคะ
อ้าว อ้าวอ้าวผิดใช่ไหมเนี่ย
เออเออ เปล่านะ
โอโอเค
อืม
อืมอืม
<laughs>
<laughs>
เขาดาวทำอะไรอีก
เขาดาว อาบน้ำข้ามคืนครับ
เขาดาว อาบน้ำข้ามคืนแบบไม่เต้นสะโพกโยกย้ายแบบผ่านข้ามคืนผ่านแสงสีอะไรอย่างงี้
ทุยไม่ใช่นะครับอันนั้น
ปีหน้า <laughs> ปีปีหน้าแบบ
พาเคิร์มเลยนะ
เจอสิ่งดี
กำลังคิดแบบว่าคิดภาพโอ้โหแบบดิสโก้เทค โอ้โหโยกอืมอะไร
ๆเออ เราไม่ได้คิดอย่างนั้นนะเว้ย
เอา
เรา
จำ
เราคิดไปอย่างอื่นนะเว้ยผมบอก
คิดเป็นอย่างอื่น
คิดอ่าแบบสุดติดติดไฟฉายไว้บน อ่าเพดานอะไรเงี้ยแล้วสาดส่องลงมาแล้วก็เปิดเพลงกับโทรศัพท์แล้วเต้น
เออเออ
อืม ปั๊ม <laughs> ไม่ได้คิดถึงดิสโก้เทคเลยจริง
โอ้สวย รับฟ้า อะไรอย่างงี้ฮะ
ๆจำ ต้อง what the fuck
What the fuck say ดิ่งนิ่งนิ่งนี่ดิ่งริงอะไรอย่างงี้
ต้องโตเกียวดิฟ ตึงตึงตึง
ร้องไงวะ <laughs> เงียบแป๊บ
งามโตเกียวดิฟอะโตเกียวดิฟอะโอ
ร้องไงวะ ร้องไง้วะ
ย
อะไรวะอะไรขึ้นต้นอะไรวะอะไรอิซิมีอะไรสักอย่างไงแหละ
นั่นแหละ
เออ อืม
เออช็อกแป๊บ
เออเออเงียบแป๊บ
ไม่ต้องมาเงิบ เงียบเงียบบ้างก็ได้ไม่ต้องเงียบเงียบ
เดี๋ยวเจออันตีหรอก
เดินตีทำไมอะ double kill
โอ้โหโหจริงอิมอิมเลยวะเนี่ยอิโมจะกะจะเอาอิมมอร์ทัลเลยปะเนี่ย
อิมมอร์ทัล นะ
หรือบอร์ดแบน
เป็นอะ
หรือจะเอาบอร์ดแบน
บอร์ดแบน
กะจะเอาอิมหรือจะเอาบอร์ดแบน
ไม่เอาเอาเราเอาทีบอร์ดแบนเน็ตจะไม่กระตุกนะ
เออ
เงียบทำไม
เครียดแบบ
ไม่ต้องเครียดเราต้องอยู่กันแบบมีความสุขเว้ย
ไม่เถียงเลย
อืม อืมไม่ต้องเถียง อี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 
เยอะ
อีอี
อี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 
ว้า
แล้วทำไมเอารูปนี้ขึ้นเนี่ยไม่เอารูปโปขึ้น
ไม่เอาแล้ว
ทำไม
ไม่ไม่เอาไม่เอาแล้ว
เออเออลืมไป น้อยหน่าอายุเท่าไหร่ครับ
ทำไม สิบห้าครับ
อยู่อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ชุมพรครับ
เป็นคนใต้ไหมนี่
เป็นคนใต้นี่
โอ้โหแล้วทำไมต้องใช้คำว่านี้ด้วย
ก็ผมจะรู้ไหมผมไม่ใช่บรรพบุรุษ
นะสรุปเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ
นะ เป็นผู้หญิงครับ
อ๋อผู้หญิงไม่ดุ้น
มีดุนไม่ไม่ไม่มี
อาจจะเออเออไม่ทำไมต้องเสียงสูง
ไม่มีแค่นั่งปกติก็ปกติเนี่ยเออนะ
ปกติ
จริง
จริงๆก็อ่ะ
ๆอืม
เออไม่เถียงไม่เถียง
ทำนองนั้น
อืม
เป็นโน้ตคีย์ทำนองนั้น
อ๋อเป็นโนทีทุย แหม
ก็ไม่ดูสินะ
เอิ่ม
ไม่มีอะไรจะพูดเหรออืม
ไม่รู้สินะ
อ้าวดำขึ้นเปิดประเด็นแล้วไม่พูดทำไม่อยากแล้วก็จากไปอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้สินะ
ดู พูดงี้โดเลยเนี่ยโดเลยเนี่ย
ดู อืม
อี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 
เงียบแป๊บ
แล้วก็ไม่พูดอ่ะอะไรอ่ะ
ก็เงียบแป๊บไง
กำ
กำ
เงิบไม่ต้องแป๊บไงแบบ
กำทำไมต้องกำทำไมกำแล้วไม่แบด้วยอ่ะ
เงิบ ก็มันเป็นหมี แบแบบแบหมีอะไรเงี้ยแล้วกับกำเราไม่ต้องกำเราแบบอาจจะแบบเป็นบุญหมีบ้าง
เออ ขอขอโทษครับวันหลังผมจะไม่เล่นมุกนี้อีกแล้วครับขอโทษครับครับ
<laughs> เป็นบุญหมีเออ
อืมบุญหมี
อืมบุญหมี
เครียด เจอผู้หญิงเบรก
<laughs> ฮะ
ก็ไม่รู้สินะเปล่า
อะไรนะ พูดอะไรพูดใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะ
เปล่า
ฮะ พูดดีๆเดี๋ยวแบบว่า
ทำไมต้องพูดดี
พูดดีๆก็เราเราไม่พูดเร็วๆไงอ่าใช่ป่ะ งั้นเราพูดดีๆเราพูดเป็นภาษามนุษย์
ๆเอ้ยเอ้ยเลิกถ่ายเก็บของกลับบ้านกันไป
เก็บแผงอะไรอย่างเงี้ยป่ะเทศกิจมาเออ
เออ เออ
<laughs> ขายแผงลอยไงมโนว่าแบบขายแผงลอยแล้วเทศกิจมาอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าเธอคนนี้จะเบรกผมได้ทุกสามนาทีเลยนะครับ
อืม อีกแล้วเงาอีกแล้วโอ้อะไรอ่ะ
อะไรอะไรอะไรเน่าอะไรไม่มี
มันต้องมาไม่มีเสียงสูงสองรอบแล้วเนี่ย
สูงอะไรวะออกจะต่ำเออทำอะไรอะ
เออ เปล่านะ
เสียงจะแบ๊วทำไม
เปล่าเปล่าเปล่า
คือไม่รู้สินะ
เล่นบ่อยเหลือเกิน
เล่นไม่บ่อยครับมุกนี้มันใช้ประจำ
เอกเล่นไลน์ไหม
ไม่เล่น
จำ แบ
ไว้อะไรให้กับมุกของเธอหน่อยก็ดี
เล่นหมากเก็บไหมเคยเล่นปะ
มาเก็บโอ้โห
เออหมากจุ๊บกำจุ๊บจุ๊บอมจุ๊บแบอะไรเนี่ย
ไม่ต้องพูดถึง อืม
จำได้แม่งเมื่อก่อนทุบจนมือแหก ทุบ
เจ็บไหมล่ะ
พื้น รู้สึกไม่เจ็บด้าน
อืม รู้สึกเซ็กซี่
เป็นคนมีความอดทนสูง อืม เกิดมาสิบห้าปีแม่งชีวิต อยากเกิดเป็นหอยทาก
ทำไมอ่ะ
หึ
อยากเกิดเป็นหอยทากเพราะอะไร
มันมันรู้สึกดีไงมันอยู่มุมต่ำไงเข้าใจปะ
จะได้เห็นอะไรเหรอ
ก็แบบไม่มองเห็นท้องฟ้าอะไรอย่างงี้เออ
เออถ้ามองถ้าเงยหน้าก็เห็นแล้วนะ
เงยหน้าก็แบบเห็นท้องฟ้า
เออก็เห็นแล้วนะ
เห็นสวรรค์เลย
ถุย
ถุย
เครียดแบบ
เครียดทำไมอ่ะ
ว้าว
กำ
จำทำไมไม่แบ
แด ก็ก็บอกว่าเล่นจุ๊บกำจุ๊บกำจุ๊บแดงไงแล้วมันถึงหมากจุ๊บจุ๊บกำไงถ้าแบมก็แพ้ไงอืม
โอ้ อืม
<laughs> โอ้ยแป๊กเออ
เออ
ทั้งปีไม่เคยจะ
เหนื่อย
ขำ กำ
จำมันไม่แบร์อะ
ก็บอกแล้วโอ้ย มาเปลี่ยนมุกเปลี่ยนมุกเอกเปลี่ยนมุกเว้ยเปลี่ยนมุกเว้ย
อ่ะเปลี่ยนมุกก็ได้
อืม
ต้องหาเพชรมาก่อนนะ
ฮะ
เปลี่ยนมุกต้องหาเพชรนะ
เปลี่ยนมุกทำไมอ่ะ
เฮ้ยแปลกว่ะ
เอ้า
เออ
จำเปลี่ยนมุกมันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยเปลี่ยนมุกอะแสดงว่าเราต้องเปลี่ยนมหาสมุทรหามุกเว้ย
โอเชียนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เออแบบถ้าเป็น ocean ไม่อันนี้ ocean อะต้องไปบอกครู
ทำไมอ่ะ
ก็แบบครูครับ ocean ครับ ก็แบบมหาสมุทร เข้าใจปะเออแบบบอกครูครับ ocean ครับมหาสมุทรอืม อืมนั่นแหละ
หนึ่งหนึ่งอ่ะ
ประมาณนั้น
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเออจบคลิปเพียงเท่านี้โดน reset ไวไฟนะครับ คลิปหน้าเจอกันบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
กรรม บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ อีอี
อืม